ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถามคนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่า
พี่ทูลสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะครั้งนี้ครั้งที่15แล้วนะคะที่ ทีมงาน Dr. Gon นะคะกับผลิตภัณฑ์ RD2551 นะคะมาฉีดพ่นสารเสริมประสิทธิภาพให้กับสวนยางพาราที่พี่ทูลดูแลเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะช่วงนี้เนี่ยเป็น วันนี้วันที่
ที่9
9 กุมภาพันธ์
ครับ
2566 นะคะเป็น ช่วงฤดูผลัดใบเนาะ
ครับ
ของต้นยางอันนี้จะสังเกตได้ว่าต้นยางเขาก็ใบก็จะน้อยลง
ครับแตกใบอ่อนครับ
เริ่มใบเก่าก็หลุดร่วงลงไปแล้วก็เริ่มแตกใบอ่อน
ครับ ครับ
ค่ะ จากที่พี่ทูลดูแลRD2551 นี่ใช้วิธีการใช้ยังไงคะ ดูแลด้วยตัวเองอะค่ะ
อ๋อ ดูแลด้วยตัวเองก็จะใส่กล้องสะพายหลังอะนะ เป้หลังอ่ะ20 ลิตร น้ำ20 ลิตร เราจะใส่ ไอ้ RD2551 แค่5 ซีซี
5 ซีซี
พ่นต้นมัน พ่นต้นตกพ่นตามโคน รากดินอะไรเงี้ย เราพ่นไว้เลย อันนี้ก็แตกใบอ่อนเราก็ยังกรีดอยู่นะครับ ยาง ก็ยังไหลอยู่ครับ
ลักษณะน้ำยางที่ได้เป็นยังไงบ้างคะ
ขาวข้นครับ ขาวข้นคือน้ำยางจะเยอะ
ขาวข้น
มันไม่ใช่มีแต่น้ำเลี้ยง ถ้ายางข้นนี่คือน้ำหนักดี ได้ยางดี
กี่มีดเต็มถ้วยคะ
ก็ตอนนี้ก็ มันฤดูผลัดใบด้วย แล้วก็จะกรีด6 มีดครับ
6 มีด
ครับ
เดี๋ยว ช่วงหยุดกรีดนี่คือช่วงไหนเอ่ย
ก็ จะกรีด สิ้นเดือนนี้ก็หยุดแล้วครับ สิ้นเดือนกุมภาเนี่ย
ค่ะ
ก็ปล่อย ให้มัน พักงายางบ้างเลี้ยงใบ แต่เราช่วงนี้เราต้องกรีดไว้ไม่ให้ดอกมันสมบูรณ์ ไม่ให้มันติดลูกครับ ถ้าติดลูกแล้วยางจะไปเลี้ยงลูกแล้ว เราจะไม่ได้น้ำยาง ถัดไปอ่ะ
ก็คือยังต้องกรีดอยู่
กรีดอยู่กรีดรักษาไว้คือไม่ให้มันติดดอกสมบูรณ์ เดี๋ยวมันจะเป็นลูกเยอะ
แล้วตัว RD251 เนี่ยฉีดพ่นไปบริเวณหน้ายางได้ไหมคะที่แผลที่กรีดอะค่ะ
ครับ ฉีดพ่นไปด้วยครับ แล้วทำให้หน้ายางเรารักษาหายไว มันจะหายตามไปเรื่อยเลย ถ้าเรากรีดไปกรีดไปมันก็จะ ไอเนื้อเยื่อมันก็จะหุ้มเร็ว แผลมันอ่ะ มันก็จะหาย
ก็คือแผลก็จะสมาน
ครับ
มีพบโรคเส้นดำโรคอะไรพวกนี้ไหมคะ
ช่วงนี้ไม่มีโรคอะไรนะ ที่ใช้มาเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ไม่พบโรคเนาะแล้วก็
ครับ น้ำยางออกดี
น้ำยางออกดีขาวข้น
ครับ
แล้วก็กระท่อมด้านล่างอะคะดูแลเหมือนกันไหมคะ
ครับ กระท่อมก็พ่นเหมือนกันครับ 15 วันพ่นที
ใส่เป้สะพายเหมือนกัน
ครับ
ก็ RD2551 นะคะแล้วก็จะมีฝานอกกับฝาในเนาะ
ครับ ครับ
ฝานอกเนี่ย
ฝานอกนี่ เราเอาฝาในครับ
ปริมาตร เราใช้ฝาใน
เขา พ่น เราจะใช้ฝาในครับ มันจะมีดอนข้างในอยู่
ข้างในเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเต็มๆเนี่ยมันคือ8แล้วก็ใช้ค่อนๆกับน้ำ1เป้เนาะแล้วก็สะพาย
ครับ ครับ เราก็ไม่ต้องเอาเต็มไง <laughs> ครับ
เดินสะพายง่ายๆเลยนะคะแต่ว่าฉีดพ่นโดยโดรนก็จะต้องเป็นอัตราส่วนเข้มข้นนะคะเพราะว่าโดรนเขาจะปล่อยละอองฝอยลงมาก็คือ1ขวด500ซีซีเนี่ย
ครับ ครับ
ผสมกับน้ำสะอาด200ลิตร
ครับ
เดี๋ยวจะ
เอาขวดนี้เนาะผสม
มันแทบหมด ก็คือเทลงไปได้เลยนะคะโดยไม่ต้องไปคนไปกวนอะไรเลยเนาะ
ครับ นี่นะครับน้ำRD2551 1ขวดนี้500ซีซีครับเราจะใส่น้ำ200ลิตรครับ อัตราน้ำ
ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gonเขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มีเลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน